มานะคะ วันนี้จะนี่เลย แป้งนะคะ แป้งอีฟนะคะ ตัวนี้นะคะ จะพามาดูว่ามันเป็นยังไง ปกติเขาไม่ค่อยใช้แป้งนะคะ ปกติเป็นคนที่ไม่ชอบทาแป้งนะคะ แต่ว่าเคยใช้ของอีฟอะมัน หน้าเราไม่แพ้นะคะ เพราะโบอะหน้าโบเป็นคนค่อนข้างแพ้ง่าย ใช้อะไรก็แพ้ง่าย คือก่อนจะตัดสินใจใช้ก็คิดอยู่นานนะคะ คิดอยู่นานเพราะว่าใช้อะไรก็แพ้นะคะ แต่ว่าอีฟอะเคยใช้แล้วเมื่อก่อนเคยใช้ตลับสีดำแต่ว่า ก็ไม่ได้ใช้แบบจริงจังอะไรนะคะ ไม่ได้ใช้แบบว่านานๆใช้ทีแต่งหน้าทีใช้ทีอะไรแบบนั้นนะคะ แต่มันไม่แพ้นะคะ คือ ชอบตรงที่ว่ามันไม่แพ้นี่แหละนะคะ อย่างอื่นเอาไว้ที่หลังนะคะ นี่เลยนี่นะทาแล้วทากับไม่ทาต่างกันไหมเนี่ยต่างสินะคะ ฝั่งนี้ทาฝั่งนี้ไม่ทาคือทากันให้เห็นเห็นไปเลย อันนี้จะเป็นเบอร์2นะคะ เบอร์02นะคะโบใช้เบอร์02นะคะ ผิวไม่ได้ขาวมากนะคะ ต่างไหมก็ต่างกันนิดนึงนะคะ ต่างแหละ เป็นคนที่ไม่ชอบแบบโบกเยอะๆ แต่มันก็ไม่นี้ไม่ได้ลงเยอะมากมาย นะคะ ใคร จะสั่งนะคะใครจะสั่งนะคะก็จิ้มที่ตะกร้าได้เลยนะคะหรือว่านะคะกดพิกัดหน้าช่องได้เลยนะคะไปสั่งที่ บ้านส้มได้เลย ปกติเป็นคนไม่ทาแป้งนะ แต่มัน หลงรักอีฟอะ อะไรที่เป็นอีฟเนี่ยแบบ คือหนึ่งคือเราใช้แล้วเราไม่แพ้นะคะประทับใจตรงนี้ด้วยนะคะไม่ใช่ว่า เพราะเราเป็นคนที่แพ้ง่ายนะคะเป็นหน้าที่แพ้ง่ายๆแบบใช้อะไรนิดอะไรหน่อยก็คือแพ้นะคะ เนี่ยประทับใจตรงที่ว่าเอ้ยไม่แพ้อะคือชอบตรงนี้แหละ นะคะ พูดไม่เก่งนะคะแต่ก็พอรีวิวได้ ฝากไว้ด้วยนะคะ แป้งอีฟนะคะอันนี้เบอร์2